สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี อีกา Channel ทุกท่านครับวันนี้ผมอ้นอีกามารายงานตัวนะครับคลิปนี้นำเสนอประเด็นสถานการณ์ในการลุ้นแชมป์ ของพรีเมียร์ลีกในซีซั่นนี้นะครับแน่นอนหลายคนคงทราบดีว่าเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นเป็นเต็งหนึ่งเต็งจ๋าเลยนะครับโชว์ฟอร์มได้อย่างแข็งแกร่งมากๆแล้วเครื่องหมายคำถามเกิดขึ้นครับว่าทีมอย่างลิเวอร์พูลครับสเปอร์แล้วก็อาร์เซนอลนะครับสามทีมที่ยังเกาะกลุ่มหัวตารางอยู่เนี่ยดีพอสำหรับการลุ้นแชมป์ไปถึงวินาทีสุดท้ายกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้หรือไม่นะครับและรวมไปถึงเราจะไปส่อง หก นัดต่อไป โปรแกรมการแข่งขันที่น่าสนใจของทั้ง สาม ทีมนี้นะครับทั้งหงส์ปืนและไก่นะครับนี่เป็นคลิปที่เราจะคุยกันเรื่องเหล่านี้ ฟังกันจบลืมกดไลค์กดแชร์นะครับส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First เพื่อเห็นก่อนนะครับชื่นชอบในแนวทางนี้ก็ ช่วยกัน support ช่องทางของอีกาครับเพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ ก่อนที่เราจะไปคุยถึงหงส์ปืนไก่นะครับแน่นอนเราต้องมาให้เครดิตกับเต็งหนึ่งเต็งจ๋าแชมป์เก่าและจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกอยู่ในขณะนี้อย่างเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับยกนิ้วให้กับพวกเขาเลยครับ ตามโปรแกรมที่ผ่านมานะครับทั้งหกเกมเราคาดว่าซิตี้ถ้าไม่ผิดเพี้ยนอะไรเนี่ยเก็บได้แน่ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สิบแปด แต้มเต็มสุดท้ายพวกเขาก็ทำได้ดีแบบนั้นนี่คือมาตรฐานของคำว่าแชมเปี้ยนนะครับ เกมล่าสุดชนะ Nottingham Forest ไป สอง ประตูต่อศูนย์ แม้ว่าจะมีช่วงแบบเอ้ยมีปัญหาบ้างนะครับแต่สุดท้ายแล้วพวกเขาก็เข้าป้ายสู่เส้นชัยในฐานะ The Winner นะครับ แล้วที่ผ่านมาทั้งเหย้าและเยือนในช่วงต้นซีซั่นนี้มันก็สะท้อนเห็นถึงว่าซิตี้เองแม้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ประมาณ สามสี่ จุดนะครับ แล้วไม่มีเควินเดอบรอยน์ที่เจ็บยาวตัวผู้เล่นบางคนก็หายไป แต่ซิตี้ยังคงเดินหน้าอย่างแข็งแกร่ง เต็งหนึ่งอย่างพวกเขามันก็สมควรและก็คู่ควรและแชมป์เก่ามาสามปีซ้อน รวมถึงแชมป์ห้าสมัยจากหกซีซั่นหลัง เป็นทีมที่หลายๆคนมองว่าโอ้โห อะไรมันจะแกร่งขนาดนั้นมันจะมีทีมไหนล่ะนะครับที่จะไปกระชากเข็มขัดมาจากเอวของเรือใบสีฟ้าบ้าง นะฮะเพราะว่าก็ต้องยอมรับว่าซิตี้ตอนนี้แกร่งจริงนะครับเกมรับดีแดนกลางแน่นข้างหน้ายิงประตูได้มีคนมาแบ่งเบาภาระเออร์ลิง บราท์ฮาแลนด์ด้วยนะครับนั่นคือ ฮูเลียน อัลวาเรสนะครับเรียกได้ว่าทุกขุมกำลังของซิตี้ดูดีเป็นอย่างมาก แล้วจะมีทีมไหนบ้างล่ะครับที่จะเข้ามาท้าทายสร้างความรำคาญแล้วก็กระชากแชมป์มาจากซิตี้สำหรับซีซั่นนี้ อ่ะเดี๋ยวเราไปดู ลิเวอร์พูลกันก่อนนะครับตอนนี้หงแดงลิเวอร์พูลของเจอร์เก้นคล็อปได้รับความเชื่อมั่นเป็นอย่างมากนะครับหลังจากที่โชว์ฟอร์มได้อย่างดีในหกเกมแรกครับ ตอนนี้ร้านพูลแทบจะทุกสำนักนะครับ ให้เครดิตกับทางด้านของหงแดงละว่าจะเป็นทีมทีมแรกๆเลยนะครับที่พวกเขาจะนึกถึงถ้าหากว่าจะหาทีมใดสักทีมหนึ่ง มาแย่งแชมป์ไปจากเรือใบสีฟ้า การเตะหกชนะห้าเสมอหนึ่ง เกาะติดแมนเชสเตอร์ซิตี้แบบไม่ปล่อยนี่คือสถานการณ์ที่เป็นในแง่ง่าบวกมากๆนะครับ และพวกเขาในแต่ละนัดเนี่ยชนะอย่างมีสไตล์ ชนะอย่างเด็ดขาดอาจจะโดนนำไปก่อนแต่ก็หาวิธีทางในการที่จะกลับมาเป็นผู้ชนะในของเกมเกมนั้นได้ จุดเริ่มต้นสำคัญนะครับ คือเกมที่พวกเขาสามารถบุกไปควักสามแต้มจากมือของนิวคาสเซิลที่เซนต์เจมส์พาร์คได้ นั่นคือจุดสูงสุดของการระเบิดอารมณ์ของทั้งเจอร์เก้นคล็อปทีมงานนักเตะแฟนบอล เป็นเกมที่กระชากอารมณ์ในหลายๆอย่าง เป็นเกมที่มันบ่งบอกอย่างชัดเจนว่า ลิเวอร์พูลทีมเดิมที่เคยคุ้นเคยกันเนี่ย ฟุตบอลที่แน่ชัดของเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยมันกลับมาในซีซั่นนี้ มันคือเกมที่สร้างความมั่นใจความเชื่อมั่นความกล้าหาญให้กับทั้งตัวกุนซือก็ดีตัวนักเตะก็ดีในทุกภาคส่วน มันคือเกมที่ตอกย้ำความเชื่อให้กับนักเตะกุนซือและทุกคนในทีมลิเวอร์พูลฟุตบอลคลับเนี่ยให้มีความเชื่อในแง่คิดว่าพวกเขาดีพอที่จะเอาชนะอุปสรรคใหญ่ๆนะครับ แล้วหลังจากนั้นเป็นต้นมาครับลิเวอร์พูลก็กลายเป็นลิเวอร์พูลที่น่าสนใจมาก เป็นลิเวอร์พูลที่แบบต่อให้จะโดนยิงนำไปก่อนแต่ก็กลับมาได้ ต่อให้จะโดนตีเสมอสุดท้ายพวกเขาก็เข้าป้ายในการเป็นผู้ชนะอย่างเกมล่าสุดที่เจอกับเวสต์แฮม แม้ว่าจะโดนตีเสมอนะครับเป็นซีซั่นที่แล้วโอ้โหแกว่งเป็นลูกตุ้มนาฬิกาเลย แต่ไม่ใช่เช่นนั้นขุนพลหงแดง ไม่โหมเร่งอาศัยความแน่นอนการผ่านบอลที่แม่นยำ ไม่มีการผีผลามไม่ตะบี้ตะบันวิ่งไปข้างหน้าอย่างเดียว จนกระทั่งเมื่อโอกาสเปิดก็ฉวยโอกาสนั้นได้สำเร็จ ในรอบ สี่ห้า เกมที่ผ่านมา มันชัดเจนมากว่าหงแดงเล่นด้วยความอดทนอดกลั้นเป็นอย่างมาก รอโอกาสของตัวเองสุดท้ายก็ได้สิ่งที่ตัวเองรอคอย หลายๆสิ่งหลายอย่างเริ่มดูดีขึ้นนะครับ โมซาลาห์จากที่เป็นตัวจบสกอร์อย่างเดียวเล่นคนเดียวไม่ใช่เขาเล่นเพื่อทีมเวิร์กเขากลายเป็น playmaker คนสำคัญดาร์วินนูนเยสกลับมาคมมากในตอนนี้นะครับ ยิ่งเล่นยิ่งมั่นใจแล้วตอบโจทย์ในเนื้องานของเจนคล็อปเป็นอย่างมากดิโก้โชต้าเป็นพวกจมูกไวเติมในเรื่องของความคงเส้นคงวาอีกนิดนึงนะครับรวมถึงทางโคดี้คักโปที่รอเวลาระเบิดฟอร์มเก่งอีกครั้ง นะฮะหลุยส์ดิอาซก็คล่องแคล่วว่องไวอยู่แล้ว ในขณะที่แดนกลางนะครับเราได้เห็นว่าการซื้อตัวของเจอร์เกนคล็อปในซีซั่นนี้มันช่วยปิดจุดอ่อนทั้งหมดนะครับในเวลานี้ลิเวอร์พูลมีอเล็กซิสแมคอลิสเตอร์โซโบสไลเคอร์ติสโจนนะครับเป็นกองกลางตัวจริง และก็ต้องรวมถึงเตียโกกันตาร่าฮาวิเอเลียตนะครับมีไรอันกาเฟนแบกที่รอวันเติบโตหลังจากที่มีแววมากนะครับในช่วงเกมออกสตาร์ทของเขา วาตารุเอนโดถ้าปรับตัวได้ลงเล่นเป็นตัวจริงแน่ๆในมุมมองของเจอร์เกนคล็อปนะครับแนวรับดูดีขึ้นฟันไดอันนี้ใช่ชัดและว่าซีซั่นนี้เขาอาจจะกลับมาเป็นคนเดิมนะครับร็อบโบก็เช่นกันนะครับเหลือแต่ว่าคู่เซนเตอร์จะลงตัวแค่ไหนรวมถึงเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนจะมีการปรับปรุงในเรื่องของเกมรับขนาดไหนดังนั้นภาพรวมตอนนี้ของลิเวอร์พูลดูดีขึ้นมากนะครับแต่จะมีสองเกมถัดไปเนี่ยนะครับที่จะเป็นตัวพิสูจน์ของลิเวอร์พูลเลยนะครับในการออกไปเยือนสเปอร์แล้วก็ออกไปเยือนไบรตันนี่คือสองเกมเป็นกำแพงที่สูงพอตัวนะครับแต่ก็ไม่ใช่ว่าลิเวอร์พูลจะไม่สามารถข้ามมันได้ถ้าหากว่ายังเล่นเหมือนเดิมในช่วง สี่ห้า เกมที่ผ่านมา ถ้าผ่านสองเกมนี้ไปได้นะครับเราได้หกแต้มเต็มโอ้โหบอกเลยว่าอาจจะยิงยาวเพราะสี่เกมถัดไปเล่นในบ้านเจอกับเอเวอร์ตันยังไงแล้วแต่นะครับคุณภาพเหนือกว่าเยอะ เล่นในบ้านเจอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์คุณภาพดูดีกว่ามาก ไปเยือนลูตันทาวน์ไม่ใช่ปัญหาครับ และเล่นในบ้านเจอเบรนท์ฟอร์ดเบรนท์ฟอร์ดนาทีนี้หน้าเบาไปเยอะมากเมื่อไม่มีอีวานโชนี่นะครับผมมองว่าเนี่ยครับสองเกมเนี้ย จะเป็นสองเกมที่สำคัญ ถ้าผ่านไปเมื่อไหร่นะบอกเลยว่าแมนซิตี้ก็คงจะรำคาญมากขึ้นล่ะครับนะฮะทีนี้ไปดูอาร์เซนอลกันครับอาร์เซนอลของมิเคลอาร์เตต้า ถึงตรงนี้พวกเขายังไม่แพ้ใครและยังมีโอกาสเปิดกว้างในการลุ้นแชมป์นะครับ หลังจากพลาดอกหักในซีซั่นก่อนอย่างน่าเสียดาย แต่อย่างไรก็ตามครับแม้ว่าจะยังไม่แพ้ใครชนะสี่กับเสมออีกสอง แต่ทัพกันเนอร์สถูกตั้งคำถามครับ ว่าพวกเขาจะสามารถต่อยอดและแก้ไขในบทเรียนราคาแพงจากซีซั่นก่อน ได้ดีมากน้อยเพียงใดอย่าลืมว่าสิ่งที่ทำให้อาร์เซนอลพลาดแชมป์ในซีซั่นที่แล้วเนี่ยก็คือพวกเขาขาดความละเอียด ขาดความเขี้ยว และไม่เก๋าพอ แต่สองเกมที่พลาดที่เสมอเนี่ยอันนี้ก็เป็นตัวสะท้อนเหมือนกันว่าเฮ้ยปัญหาเหล่านั้นมันยังไม่ได้ถูกกำจัดให้หมดสิ้นนะครับ แล้วมันก็ชัดแล้วว่าอาร์เซนอลจำเป็นที่จะต้องมีแกนคนสำคัญในแต่ละแดน อย่างแดนกลางเนี่ยดิแคนไรซ์ต้องอยู่ ถ้าไม่อยู่ กลางเบาทันที เพราะว่าตัวแทนอย่างจอร์จินโญ่ช่วยอะไรไม่ได้เขาช้าเกินไปสำหรับรูปทรงของอาร์เซนอลนะครับรวมถึงโทมัสปาเตห้ามย้ายนะฮะถ้าคุณจะไม่ซื้อก็ต้องมาช่วยงานทางด้านของเดแคลนไรซ์ในขณะเดียวกันมาร์ตินโอเดการ์ดห้ามเจ็บห้ามป่วยห้ามแบนนะครับปีกสองฝั่งวิโยซาก้าก็ต้องอยู่กาเบรียลมาติเนลลี่เช่นกันเรโนทอสซาด้วยนะครับกราเบียลเชียซุสกับเอริกเอ็นเคเชียสองคนนี้อย่าขยันเยอะครับ สิ่งที่อาร์เซนอลต้องการที่สุดคือการทำประตูอย่างสม่ำเสมอ ผ่านมาแล้วหกเกมนะครับดาวซันโวประจำทีมของอาร์เซนอลเนี่ยไม่ใช่ทั้งเชียซุสแล้วก็เอ็นเคเชียนะฮะที่มันควรจะเป็นเพราะว่าสองคนนี้คือกองหน้าตัวเป้าแต่คนที่เป็นดาวซันโวประจำทีมดันกลายเป็นบูโยซาก้าครับ ในลีกนะสามประตู นี่แหละครับคือตัวสะท้อนเห็นปัญหาครับในขณะเดียวกันตัวใหม่อย่างคายฮาเวส ก็ยังคงต้องปรับจูนไปเรื่อยๆครับจนกว่าที่จะเจอกับจุดที่ลงตัวจนกว่าที่มิเกลอาร์เตต้าจะสามารถดึงศักยภาพของไคฮาเวสได้เหมือนกับตอนที่อยู่ในลีกเยอรมันตอนที่อยู่กับทีมชาติเยอรมันนะครับที่เขาเล่นตำแหน่ง playmaker กับ false nine ครับแต่ตรงนั้นเนี่ยมันมีคนทำหน้าที่แทนเขาอยู่แล้ว ซึ่งในเกมที่เสมอกับสเปอร์ มันสะท้อนชัดเจนว่าอาร์เซนอลยังขาดอะไรไปบางอย่าง ยังขาดความละเอียดในการเล่นยังขาดความแม่นยำในการเล่นยังขาดความเขี้ยวในเรื่องของการยิงประตูมันชัดเจนมากว่าจังหวะ ห้าสิบ ห้าสิบ ในการชิงพื้นที่ของการแข่งขันเนี่ย นั้นกลายเป็นสเปอร์ที่เอาชนะ อาร์เซนอลได้มากกว่า ซึ่งตรงนี้เองครับก็เป็นสิ่งที่อาร์เซนอลต้องทำการบ้านมิเคลอาร์เตต้ารู้แล้วนะครับว่า ปัญหาของอาร์เซนอลอยู่ที่ตรงไหนนะครับ ใครจะมา cover เดแคลนไรซ์ ใครจะไปช่วยงานมาร์ตินโอเดการ์ดใครจะเป็นคนยิงประตูแบบเครื่องจักรถล่มประตูที่ทั้งลิเวอร์พูลมีทั้งแมนซิตี้มี รวมถึงในแดนหลังก็ต้องการใช้งานวิลเลียมเซเลบาต่อเนื่อง ส่วนมือหนึ่งอันนี้ผมไม่ห่วงแล้วเพราะว่าเป็นดาวิดรายาอันนี้ชัดเจนว่าเขาคู่ควรกับมือหนึ่ง แล้วในหกเกมถัดไปของอาร์เซนอล ก็ถือได้ว่าทั้งยากทั้งง่ายมารวมกันเกมต่อไปไปเยือนบอร์นมัธจริงๆก็ไม่น่ามีปัญหานะครับ แต่เกมกับแมนซิตี้เนี่ยแหละ จะเป็นตัวดัชนีชี้วัดเลยว่าอาร์เซนอลพร้อมแล้วหรือไม่นะฮะ แล้วก็ไปเยือนเชลซีถ้าดูทรงจากตอนนี้อาร์เซนอลดูดีกว่านะแต่ ลอนดอนดาร์บี้แมตช์อะไรก็เกิดขึ้นได้ และเย่าเชฟยูต้องสามแต้มสถานเดียวในขณะที่นิวคาสเซิลจริงๆถ้าคุณมองถึงความเป็นแชมป์ ก็ต้องสามแต้มเช่นกันแล้วก็เจอกับเบอร์ลี่อันนี้ต้องไม่พลาดในการคว้าชัยชนะนะครับ ซึ่งหกเกมนี้ ถ้าจะพลาด ก็คือพลาดกับแมนซิตี้ แต่ถ้าอยากจะเป็นแชมป์เกมนี้ก็ต้องมีหนึ่งแต้มเป็นอย่างน้อย ก็ไม่รู้ว่าอาร์เตต้าจะทำได้หรือไม่นะครับ กับการที่คุณยังไม่มีแนวรุกที่เด็ดขาดนะครับบางทีในช่วงตลาด หน้าหนาวอาจจะต้องมานั่งคิดแล้วว่าเฮ้ย ไม่ได้ละกองหน้าตัวเป้าคนใหม่อาจจะต้องเข้ามา ทีนี้ไปดูทีมที่สามนะครับถูกมองว่าเป็นม้ามืดสำหรับการแย่งแชมป์ในปีนี้นั่นคือไก่ไดทองท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับสเปอร์ของแอนส์ ปอสเตโคกลูยอดเยี่ยมมากนะครับตอนนี้คือเป็นสเปอร์ที่แบบ งานสะเดาเร้าใจจริงๆนะฮะหลายๆคนไม่คาดคิดมาก่อนนะครับว่าแอนส์ ปอสเตโคกลูจะเก่งในขนาดนี้นะครับจากลีกเจลีกจากออสเตรเลียพอมาอยู่ในพรีเมียร์ลีกเนี่ยมันยากมากนะแต่แอนส์ ปอสเตโคกลูคือพิสูจน์แล้วว่าเขาคือของจริงนะครับทำให้สเปอร์ที่ดูสเปซสปะไปก่อนหน้านี้เป็นสเปอร์ที่ไม่มีความแน่นอนเช้าชามเย็นชามสามวันดีสี่วันป่วยกลายเป็นสเปอร์ที่มีความแน่นอนตัวเองมากขึ้นนะครับดูมีระบบชัดเจนดูมีแนวทางที่มันใช่ดูมี character ที่แข็งแกร่งและสามารถที่จะลุ้น ชนะได้ในแต่ละเกมนะครับแล้วที่สำคัญเลยเป็นสเปอร์ที่เล่นเกมรุกมากขึ้นเป็นสเปอร์ที่ครองบอลเหนือกว่าคู่แข่งมากขึ้นเป็นสเปอร์ที่พาบอลเข้าสู่ในแดนที่สามหรือว่ากรอบเขตโทษได้มากกว่าในยุคของคอนเต้มูรินโญ่แล้วก็นูโน่เอสปิโตซันโตนะครับมันน่าเสียดายตรงที่ว่าสเปอร์ทีมเนี้ย ก็ควรจะมีแฮร์รี่เคนถ้ามีแฮร์รี่เคนเนี่ยบอกเลยว่ายิงกระจุยกระจายครับเพราะว่ามีตัวเปิดป้อนอย่างเจมส์แมดิสันนะครับขณะที่ข้างหลังเนี่ยก็มีตัวเล่นกลางรับอยู่แล้วอย่างปาฟซาอย่างอิบิซูมานะครับก็เป็น จุดยุทธศาสตร์สำคัญที่ทำให้สเปอร์เนี่ยมีความกลมกล่อมในตัวเองแล้ว เมื่อตีซนนะครับขยับเข้ากลางโอ้โหทำให้ตีซนเนี่ยสามารถที่จะยิงประตูได้นะครับโดยที่ด้านข้างนะครับเดยันคูโรเซฟกี้นี่เล่นบอลฉลาดอยู่แล้วนะครับส่วนด้านซ้ายจะเป็นไมนอร์โซโลมอนนักเตะจากอิสราเอลนะครับถือว่าเป็นขุมกำลังที่ดีมีตัวจี้ตัวเร็วตัวคล่องอย่างเบรนอนจอห์นสันคนหนึ่งนะครับเดี๋ยวรอริชาร์ลิสันกลับมาอยู่ในช่วง peak เนี่ยก็จะทำให้ข้างหน้าของสเปอร์ดูดีขึ้นมากนะครับแต่ถ้าให้ดีนะครับจ่ายสักสี่สิบล้านปอนด์ไปดึงตัวอีวานโชนี่มาช่วยงานในเรื่องของการยิงประตูสักหน่อยไหมนะครับเป็นตัวสำรองก็ได้เป็นอะไรเสริมก็ได้อันนี้ก็น่าสนใจแนวรับถือว่านั่นลงตัวนะครับคริสเตียนโรเมโรกับมิกกี้ฟานเดอร์เฟนและที่สำคัญนะครับสเปอร์มีนายประตูที่ไว้ใจได้อย่างวิคาริโอนะครับแต่ทีนี้ ปัญหาของสเปอร์ก็คือ ใครจะมาแทนตีซนใครจะมาแทนเจมส์แมดิสัน นะตรงนี้แหละครับคือโอ้โหเป็นแกนหลักสำคัญเลยนะครับตรงนี้ก็เป็นการบ้านของแอนส์ ปอสเตโคกลูนะครับไปดูหกเกมต่อไปของสเปอร์มีเจอกับลิเวอร์พูลอันนี้เป็นตัวพิสูจน์ของสเปอร์และ ว่าพวกเขาจะแข็งแกร่งขนาดไหนจากนั้นผมเชื่อว่าไม่ใช่ปัญหาของสเปอร์เลยเกมเจอลูตันเกมเจอฟูลแลมเกมเจอคริสตัลพาเลซเกมเจอเชลซีเกมเจอวูฟ สี่ห้า เกมเนี้ยสเปอร์ดูเหนือกว่า รอแค่เกมกับลิเวอร์พูลครับเดี๋ยววัดกันเลยว่าใครจะหมู่ใครจะจ่านะครับเอาละครับนั่นคือทั้งหมดครับเรื่องราวของสามทีมลุ้นแชมป์กับแมนซิตี้จะเป็นอย่างไรคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมส่งคอมเมนต์เข้ามานะครับเจอกันในคลิปต่อไปนะคลิปนี้กราบขอบคุณสำหรับการติดตามครับ
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better.